สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่น่าสนใจมากๆจากพระสูตรหนึ่งค่ะ คือญาณวัตถุสูตร จากพระไตรปิฎก เราจะมาดูกันค่ะว่า ญาณวัตถุหรือฐานที่ตั้งแห่งความรู้ 44 ประการเนี่ย มันคืออะไร โครงสร้างเป็นยังไง แล้วก็มีความหมายลึกๆ ซ่อนอยู่อย่างไรบ้างนะคะ
ครับผม พระสูตรนี้นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับ ของวิธีที่พระพุทธองค์ทรงวางระบบการสอน คือเพื่อให้เราเข้าใจเรื่องทุกข์ แล้วก็หนทางดับทุกข์อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลย จุดเด่นมากๆก็คือ โครงสร้างที่แบบชัดเจนมากจริง ๆ ครับ
โครงสร้างชัดเจน เหมือนเป็นระบบเมทริกซ์อย่างที่คุณบอกตอนแรกใช่ไหมคะ4คูณ11 อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ มีความรู้ 4 ด้านที่ใช้พิจารณาองค์ประกอบสำคัญ 11 อย่าง รวมเป็น 44 ฐานความรู้พอดีเป๊ะครับ
งั้นเรามาค่อยๆ แกะกันดูนะคะ คือแก่นหลักก็คือญาณวัตถุ 44 อันนี้นี่แหละ ซึ่งมันเหมือนเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ หรือเป็นเลนส์4แบบที่ใช้มองสิ่งต่างๆ 1 คือรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร 2 คือรู้เหตุเกิด 3 คือรู้ความดับ และ 4 คือรู้หนทางไปสู่ความดับ โครงสร้าง 4 ส่วนนี้เองใช่ไหมคะ ที่ท่านเอาไปใช้กับองค์ประกอบ 11 อย่าง
ถูกต้องเลยครับ โครงสร้าง 4 ส่วนนี้ พระสูตรนำไปใช้กับ 11 อย่าง ไล่ไปเลยครับ ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่าง ชราและมรณะ คือความแก่ความตาย แล้วก็ไป ชาติ ความเกิด ภพ อุปาทาน ตัณหา เวทนา ผัสสะ สลายตนะ นามรูป วิญญาณ แล้วก็สังขารครับ
โอ้โห รายการยาวเหมือนกันนะคะเนี่ย ครอบคลุมประสบการณ์ชีวิตเราเกือบทั้งหมดเลย แต่ในพระสูตรคงไม่ได้ลงรายละเอียดทั้ง 11 อย่างเท่ากันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในพระสูตรนี้ท่านจะยกตัวอย่างที่ชัดๆ แล้วก็ขยายความไว้สองส่วน คือส่วนแรกสุดกับส่วนท้ายสุดเลย เพื่อให้เราเห็นรูปแบบชัดๆ ตัวอย่างแรกที่อธิบายละเอียดเลย ก็คือชราและมรณะนี่แหละครับ มีให้คำจำกัดความไว้ค่อนข้างชัดเลย ว่าชราก็คือภาวะความแก่ต่างๆนะครับ ผมงอก ฟันหลุด หนังเหี่ยว ความเสื่อมของร่างกายอินทรีย์ต่างๆ ส่วนมรณะก็คือความตาย การแตกสลาย การสิ้นสุดชีวิตในภพนั้นๆ ไป
แค่คำจำกัดความก็ชัดเจนมากแล้วนะคะ แล้วในแง่ของเหตุเกิดกับความดับล่ะคะ ท่านชี้ไว้อย่างไรบ้าง
จุดนี้สำคัญมากครับ เพราะเป็นการชี้ความเชื่อมโยงเชิงเหตุผลเลย พระสูตรบอกว่าชราและมรณะเนี่ยมีขึ้น เพราะชาติเป็นปัจจัย พูดง่ายๆก็คือเพราะมันมีการเกิด มันก็เลยต้องมีแก่ มีตายตามมา แล้วในทางกลับกัน ชราและมรณะจะดับไปได้ ก็เพราะความดับแห่งชาติครับ คือถ้าไม่มีเกิด แก่ตายมันก็ไม่มี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่เห็นว่ามีแก่มีตาย แต่ชี้ไปถึงต้นตอนแล้วก็ทางออกเลย แล้วส่วนที่ 4 ล่ะคะ คือหนทางสู่ความดับ ท่านว่ายังไงคะตรงนี้
ชัดเจนเลยครับ พระสูตรบอกว่าปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งชราและมรณะ หรือทางปฏิบัตินั้นก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นหลักปฏิบัติกลางในพุทธศาสนาอยู่แล้ว ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิไปจนถึงสัมมาสมาธิ ท่านก็ไล่ไว้ครบทั้ง 8 องค์ประกอบเลย
แสดงว่าโครงสร้าง 4 ส่วนคือตัวสภาวะ เหตุเกิดความดับแล้วก็หนทางดับ มันครบในตัวมันเองสำหรับแต่ละเรื่องเลยนะคะ แล้วผลของการที่เรารู้ครบทั้ง 4 ด้านนี่แหละคะ พระสูตรได้พูดถึงไหมคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ คือหลังจากอธิบายโครงสร้าง 4 ส่วนของชรามรณะแล้วเนี่ย พระสูตรก็แนะนำญาณหรือความรู้ที่เกิดขึ้น2อย่าง ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญมากๆของอริยสาวก หรือผู้ที่เข้าใจถูกต้องนะครับ ญาณแรกเรียกว่าธัมมญาณครับ ถ้าแปลตรงๆก็คือความรู้ในธรรม หมายถึงการหยั่งรู้สภาวะธรรมทั้ง4ด้านที่เราคุยกันไปตะกี้นี้แหละครับ คือรู้ตัวสภาวะ รู้เหตุเกิด รู้ความดับ รู้หนความดับ ของเรื่องนั้นๆ เช่น ชรามรณะเนี่ยในขณะปัจจุบันที่พิจารณาอยู่ บางทีท่านก็อธิบายว่าญาณนี้เทียบได้กับมรรคญาณ คือปัญญาตอนที่กำลังอยู่ในมรรคเลยครับ
อ๋อ หมายถึงว่าเป็นการรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะนั้นๆเลยณปัจจุบันขณะนั้นๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นความรู้ที่ตรงสภาวะ ไม่ใช่แค่คิดเอา แล้วญาณที่สองที่ตามมาก็คือ อันวยญาณครับ อันนี้หมายถึง ความรู้สืบเนื่องหรือรู้ตามลำดับ คือเป็นการประยุกต์ความเข้าใจจากปัจจุบัน หรือธัมมญาณเมื่อกี้นะครับ ให้ขยายไปถึงอดีตอนาคตด้วย เป็นการตระหนักว่า ความจริงข้อนี้มันเป็นสากลนะ ไม่ว่าใครในอดีตหรือในอนาคต ถ้ารู้แจ้งก็จะรู้แบบเดียวกันนี้แหละ เหมือนที่เรากำลังรู้ตอนนี้ ซึ่งบางทีท่านก็อธิบายว่า หมายถึงปัจจเวกขณญาณ คือญาณที่ใช้พิจารณาทบทวนหลังบรรลุแล้วนะครับ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ การแยกญาณเป็นสองขั้น คือรู้ปัจจุบันแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงความเป็นสากลได้ แล้วพออริยสาวกมีญาณสองอย่างนี้ที่บริสุทธิ์แล้ว มันส่งผลยังไงต่อสถานะของท่านคะ
ผลลัพธ์นี่ชัดเจนมากครับ พระสูตรบอกว่าเมื่ออริยสาวกมีธัมมญาณกับอันวยญาณที่บริสุทธิ์ดีแล้วในเรื่องนั้นๆนะครับ ท่านจะถูกเรียกว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ คือมีความเห็นถูกต้องสมบูรณ์ ผู้ถึงพร้อมด้วยทัศนะคือเห็นชัดเจน ผู้บรรลุกระแสแห่งธรรม เป็นพระอริยะผู้มีปัญญาเพิกถอนกิเลส แล้วก็เป็นผู้ดำรงอยู่ใกล้ประตูอมตะนิพพานครับ
โอ้โห คำยกย่องแต่ละอย่างนี่สุดยอดเลยนะคะ แสดงว่าการมีความรู้ความเข้าใจในโครงสร้าง 4 ส่วนนี้ จนเกิดญาณทั้งสองเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้แบบว่า ความรู้ธรรมดา แต่เป็นความรู้ที่เปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนตัวผู้รู้ไปเลย ใกล้นิพพานเข้าไปทุกที
ถูกต้องครับ คุณสมบัติพวกนี้บ่งบอกถึงความก้าวหน้าจริง ๆ บนเส้นทาง ไม่ใช่แค่รู้ตามตำรา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงข้างในจริง ๆ ทีนี้ลองข้ามไปดูองค์ประกอบสุดท้ายที่พระสูตรขยายความไว้บ้างนะครับ คือเรื่องสังขารหรือสิ่งปรุงแต่งครับ
ค่ะ สังขารคำนี้ก็กว้างเหมือนกันนะคะ พระสูตรท่านจำแนกไว้ยังไงบ้างคะ
ในพระสูตรนี้ท่านจำแนกไว้ 3 ประเภทครับ 1. คือกายสังขาร การปรุงแต่งทางกาย ในที่นี้หมายถึงลมหายใจเข้าออกครับอาสาสะปัสสาสะ 2. คือวจีสังขาร การปรุงแต่งทางวาจา หมายถึงวิตกวิจารหรือความคิดก่อนที่จะพูดออกมา 3. คือจิตสังขาร หรือมโนสังขาร การปรุงแต่งทางใจ หมายถึงสัญญากับเวทนาครับ แล้วพระสูตรก็ใช้หลักการ 4 ส่วนเดิมเลยครับ คือรู้ว่าสังขารคืออะไร แล้วก็รู้เหตุเกิดของมัน ซึ่งท่านบอกว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายจึงมี และสังขารจะดับไปก็เพราะอวิชชาดับสิ้นไปโดยไม่เหลือครับ
อ๋อ กลับมาที่โครงสร้างเดิมเป๊กเลยนะคะ แสดงว่าหนทางดับสังขารก็ต้องเป็น อริยมรรคมีองค์ 8 อีกเหมือนกัน
ถูกต้องครับ หนทางปฏิบัติเพื่อความดับแห่งสังขาร ก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 เช่นเดียวกันเป๊ะเลย แล้วเมื่ออริยสาวกรู้ชัดในสังขารทั้ง 4 ด้าน คือตัวสังขาร เหตุเกิด อวิชชา ความดับ เพราะอวิชชาดับ แล้วก็หนทางดับ อริยมรรคจนเกิดธัมมญาณรู้ปัจจุบัน และอันวยญาณรู้ครอบคลุมขึ้นมา ญาณทั้งสองที่บริสุทธิ์นี้ ก็จะนำไปสู่คุณสมบัติของอริยสาวก แบบเดียวกับกรณีชรามรณะทุกประการเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าพอใช้กรอบ 4 ส่วนนี้กับองค์ประกอบไหนก็ตาม ใน 11 อย่างนี้ ถ้าเข้าใจทะลุปรุโปร่งจนเกิดญาณทั้งสอง ก็จะให้ผลเหมือนกันคือความก้าวหน้าไปสู่ความหลุดพ้น งั้นถ้าเราลองเอาไปใช้กับองค์ประกอบกลางๆ อย่าง ตัณหาหรือความอยากล่ะคะ รูปแบบมันก็จะเป็นเหมือนกันเลยไหมคะ
โดยหลักการแล้วใช่ครับ แม้พระสูตรนี้ท่านไม่ได้ขยายความตัณหาไว้นะครับ แต่ตามหลักปฏิจจสมุปบาทแล้ว การวิเคราะห์ตัณหาด้วยกรอบ 4 ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นทำนองเดียวกันเลย คือ 1. รู้จักตัณหา ความอยากในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อารมณ์ 2. รู้เหตุเกิดของตัณหา ก็คือเวทนา ความรู้สึกที่เกิดจากการกระทบ 3. รู้ความดับของตัณหา คือดับไปสิ้นเชิง และ 4. รู้หนทางดับตัณหา ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 นั่นแหละครับ ที่จะนำไปสู่การดับเวทนา ตัณหา พอเข้าใจครบ4ด้านนี้ก็จะนำไปสู่ธัมมญาณ และอันวยญาณในเรื่องตัณหาได้เหมือนกันครับ
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าพระสูตรนี้กำลังมอบเครื่องมือหรือพิมพ์เขียวให้เราเอาไปใช้ทำความเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆ ในชีวิตอย่างเป็นระบบเลยนะคะ แล้วถ้าเรามองภาพรวมล่ะคะ ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราเป็นพิเศษคะ
ให้สรุปใจความสำคัญที่สุดเลยนะครับ พระสูตรนี้นำเสนอกรอบความคิดหรือ methodology ที่เป็นระบบมาก ๆ คือ ญาณวัตถุ 44 เพื่อให้เราสามารถทำความเข้าใจองค์ประกอบหลัก ๆ ที่ประกอบเป็นประสบการณ์ของเรา ตั้งแต่เรื่องรูปธรรมอย่างแก่เจ็บตาย ไปจนถึงนามธรรมอย่างความอยาก ความยึดมั่น ความคิดปรุงแต่งต่างๆ โดยให้พิจารณาผ่าน 4 มิติเสมอคือ 1. ธรรมชาติแท้ ๆ ของมันคืออะไร ตัวสภาวะ 2. ต้นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิด เหตุเกิด 3. สภาวะที่มันหายไปหมดจด ความดับ และ 4. วิธีการหนทางปฏิบัติที่จะไปถึงความดับนั้น ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 การที่เราบรรลุความเข้าใจใน 4 มิตินี้ จนเกิดเป็นธัมมญาณ รู้ตรงปัจจุบัน และอนุยญาณ รู้เชื่อมโยงอดีตอนาคตเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้ข้อมูลนะครับ แต่มันเป็นญาณทัศนะที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงข้างในจริง ๆ เป็นเครื่องชี้วัดความก้าวหน้าที่สำคัญมากๆ บนเส้นทางสู่ความหลุดพ้น หรือนิพพานครับ
แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับหลักธรรมอื่นๆล่ะคะ กรอบคิดแบบเหตุเกิดความดับหนทางดับแบบนี้ มันไปสัมพันธ์กับเรื่องใหญ่อย่างปฏิจจสมุปบาท หรืออริยสัจสี่ยังไงบ้างคะ
โอ้โห อันนี้สัมพันธ์กันมาก ๆ เลยครับ โครงสร้างการวิเคราะห์แบบนี้ สภาวะ เหตุเกิด ความดับ หนทางดับ ถือเป็นหัวใจหลักเลยนะครับ ที่อยู่ในคำสอนสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอริยสัจ4ก็คือ ทุกข์ สภาวะ สมุทัยเหตุเกิดทุกข์ นิโรธความดับทุกข์ และมรรคหนทางดับทุกข์ จะเห็นว่าโครงสร้างเดียวกันเป๊ะเลยครับ ส่วนปฏิจจสมุปบาทที่เป็นวงจร 12 องค์ประกอบ พระสูตรนี้ถึงแม้จะยกมาอธิบายแค่บางส่วนคือ 11 อย่างแรกจากอวิชชาถึงชรามรณะอะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงวิธีพิจารณาธรรมที่เป็นระบบเดียวกัน ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ทำความเข้าใจแต่ละข้อในวงจรปฏิจจสมุปบาทได้เลย
เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนเป็นการย้ำเตือนว่า การจะเข้าใจอะไรจริงๆ เนี่ย ไม่ใช่แค่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ต้องรู้ลึกไปถึงรากเหง้า ที่มาที่ไปจุดจบ แล้วก็สำคัญสุด คือต้องรู้วิธีจัดการกับมัน หรือออกจากสภาวะนั้นด้วย เป็นการมองที่ครบวงจรมากๆ ค่ะ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกญาณวัตถุสูตรวันนี้กันอีกทีนะคะ ญาณวัตถุ 44 ไม่ใช่แค่รายการความรู้ 44 อย่างนะคะ แต่เป็นเหมือนกรอบการเรียนรู้การปฏิบัติที่เป็นระบบมาก ๆ ที่จะนำเราไปสู่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง โดยมองผ่านเลนส์สี่ด้านเสมอคือ รู้จักตัวสภาวะ รู้เหตุเกิด รู้สภาวะแห่งความดับ และที่สำคัญมาก ๆ คือ รู้หนทางปฏิบัติเพื่อไปสู่ความดับ ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 พอเข้าใจครบทั้ง 4 ด้านนี้ ก็จะเกิดญาณทัศนะที่บริสุทธิ์คือ ธัมมญาณ และอันวยญาณ ซึ่งเป็นเครื่องหมายสำคัญของผู้ที่กำลังก้าวหน้าไปสู่ความหลุดพ้นค่ะ
ครับผม แล้วก็ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่พระสูตรนี้ย้ำอยู่หลายครั้งเลยตอนท้ายๆของการอธิบายแต่ละเรื่อง คือข้อความที่ว่า สมณะหรือพราหมณ์ใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าจะในอดีตหรือในอนาคต ที่ได้รู้แจ้ง หรือจะรู้แจ้งธรรมเหล่านี้ ก็ย่อมรู้เห็นเหมือนอย่างที่เรารู้ในบัดนี้เหมือนกันทั้งนั้น ข้อความนี้ผมว่าทรงพลังมากนะครับ มันยืนยันความเป็นสากล ความจริงแท้ของธรรมะนี้ แต่ขณะเดียวกันมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจมากๆ ไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกัน
คำถามที่ว่าอะไรเหรอคะ
คำถามที่ว่าการพิจารณาโดยใช้โครงสร้างความรู้นี้ คือเข้าใจเหตุเกิด ความดับหนทางดับของสิ่งต่างๆ เนี่ย มันจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์นอกเหนือไปจากองค์ประกอบ 11 หรือ 12 อย่าง ที่เป็นแกนหลักในพระสูตรนี้ ได้อีกไหมแล้วจะทำได้อย่างไร มีปรากฏการณ์อื่น ๆ อีกไหมครับ ในชีวิตประจำวัน ในสังคม หรือแม้แต่วิทยาศาสตร์ ที่เราอาจจะลองเอา กรอบการวิเคราะห์แบบ รู้จัก รู้เหตุเกิด รู้ความดับ รู้หนทางดับเนี่ย ไปลองพิจารณาดู เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่มันลึกซึ้งขึ้น ครบถ้วนขึ้นได้บ้าง การตั้งคำถามแบบนี้ ผมว่าอาจจะช่วยให้เราเห็นช่องทางในการนำหลักธรรมที่ลึกซึ้งมากๆนี้ มาประยุกต์ใช้ในบริบทที่กว้างขึ้นได้นะครับ